เพื่อนวันนี้กับข้าววันนี้นะคะ มีต้มยำหัวปี ผักสดก็มีถั่วพูนะคะ แตงกวา น้ำพริกกะปิ จะกินแมงดานะคะ พริกน้ำปลา ปลาเห็ดนะคะ มะเขือยาวนะคะ เผามะเขือยาว กินกับพริกน้ำปลาแซ่บๆ ผักสดสด จานเบ้อเร่อเลยนะคะเนี่ย น้ำพริกกะปิ พริกน้ำปลานะคะ สีสันน่ารับประทาน ต้มยำหัวปีนะคะ ปลาเห็ด ปลาเห็ดจานนี้อร่อยมาก เมนูนะคะ มะเขือยาวเผา ผักสดสด มากินข้าวด้วยกันนะคะ เมนูบ้านๆแซ่บๆ อร่อยอร่อย พริกกะปิสกินแมงดาแซ่บๆเลยนะคะเนี่ย ต้มยำหัวปี พริกน้ำปลา ปลาเห็ดจานนี้อร่อยมาก ผักสดๆนะคะ อ่อนๆเลยนะคะ ตัวโพ ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะคะ ไปเป็นกำลังใจรุ่งนภา แฟมิลี่ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจ ทานข้าวด้วยกันนะคะ